ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ ผมนุ่มโจยมนินทร์ครับ มาแล้วครับมาแล้ว หลังจากเตยล่าครับ มื้อนี้สดๆครับนี่เช้านี้สดๆจากวัดหนองวันเหลือง อำเภอพนมสารคามครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศรอบเช้าครับเป็นไปแบบใดหลังจากเตยล่าแล้วครับ ตามผมมาครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ เก็บสิ่งเก็บของครับ หลังจากเตยล่าเราแฟนคลับก็ยังหลายคือเก่าเหมือนเดิม สุดยอดครับเมื่อนี้ขยะกันหลายแต่ว่าเดี๋ยวทีมงานหมอลำห้องกับต่อใหม่ส่วนหนึงแล้วครับเดี๋ยวทั้งคณะกรรมการทั้งวัดมันก็จะมาเก็บต่อ นะครับ ตอนนี้กำลังสิเก็บสิ่งเก็บของครับได้ประมาณ 80% แล้วครับนี่ ปีที่3ต่อเนื่องครับ ปีที่4เจอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ อยู่วัดหนองวันเหลือง จะเป็นไปมือเป็นไปแบบใดอีกครับ มือใด รอติดตามกันแล้วกันครับ ปีที่4ต่อเนื่องครับฤดูกาลหน้า มือขึ้นนี่อบอุ่นครับพี่น้อง แฟนคลับ FC หลาย คือเก่าเหมือนเดิมมาเธอได้อบอุ่นเธอนั่น เมื่อคืนคนจนเต็มบริเวณนี้เลยครับเมื่อคืนนี้ นุ่มโจก็ลงมาแพเงิน ลงมาเชิญชวน FC ร่วมทำบุญกับทางวัด เอาละครับเนี่ยเจ๊ก่อนเจ๊โฮมกำลังเก็บสิ่งเก็บของครับ กำลังส่องกระจกกำลังส่องกระจก โอ้ยมีหอดเสริมสวยไปน้ำมา ตั้งคนเล็กไปนั่งตั้งเสริมสวยไปน้ำ
อะไรอ่ะ
รวยวันที่เพอดิ เอาสวนลุงตู่กะ
นางฟ้า
หามบันได
นางฟ้าคอนวอยยังสี่ลา
หวัดดีรอดเศร้าเจโฮ
จ้าสวัสดีค่ะ
ม สุดยอดแต่ว่าข้อกระเทยอดทนกันแต่ว่า
แมนพ่อกับเธอขอโทษนะ
เฮ้ยปากเป็นไม่ขึ้นแน่นอนแต่ว่า
ปากพ่อตกก็สด
หลังจากเตล่าแล้ว ปากเป็นได้สีชมพูเก่าเนาะ
แมนแบบ
เพื่อได้หอมแก้มผู้เบาเนาะ
เที่ยวได้ไม้ผู้บ้าไว้ไหมจ้า
เพื่อได้หอมแก้มผู้เบาตำรวจเนาะบางเศร้าเตล่านี่เนาะ
แมนของหลวง ช่วงนี้ไม้ของหลวงแหม
เพื่ออะไรมา หมอนเจ้าของดวงเนาะช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้หมานของหลวงนะจ้า
เออ
ก็เลยแบบกระชุ่มกระชวยตื่นเต้นแหม
ค่าแรงบ่เอามาแล้วเจ๊ก่อน
นี่เดี๋ยว
บอก
ที่ผมบอกเลยว่ามื้อนี้บ่ขอเอาค่าแรงมานะ
เพิ่นนั่นหอมของหลวงแล้วเพิ่นว่าคนขี้ข่อยลุกหยาบหยาบด้วยเพิ่นว่า
บักเตล่าเนี่ย
ทั้งรอทั้งอย่างถูกสเปคเบิร์ดแมน
ถ้าปากว่าอย่างนี้ถ้าปากไว้ทำไมไว้หมายผู้เบา
โอ
หมาย้แก้มเขาไว้
ยไปหอมแก้มเขาละค่ะ
หมายไว้นะ
ไปไหมเขาว่นเลย
จ้า หมายร้อยไว้แล้ว
ผู้เบาจับวัดได้ล่ะจำได้บ่ล่ะ
อัน
แกอยู่สารคามบลบือแก
จำอะไรใช่ก่อนนะจำได้
เพื่อนอ่ะ
หอมหอมเขาเสียต้องให้จัดตำรวจ
โอ้
นอกเครื่องแบบ
ถึงเจ้าของตำรวจไหม3-4 มือมานี่ไหม
แม่พวกนี้หมานของหลวงนะจ้า
มา
ดวงเจ้าพวกของหลวงแหม
โอ้ดวงสมบูรณ์ของหลวง
จ้าแล้วก็มิตรรอเลย
โบ
รอแบบ
ย
รอนะ
เอาเจ รอสุวรรณเจ้าหุ้มรอสุวรรณ
แบบคล้ายๆว่าเขาไปห้องเขาเราแบบมันอ้อนเลยนะ
โอ
อ้อนแล้วช่วยเลย้ แต่ซ้ำอีกเอาจ้าอู้เอ็นซ่อนคนรอเดี๋ยวหอมแก้มกับปื้มแล้ว
เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วเดี๋ยวห้องแก้ม
เดี๋ยวหอมแก้มก็ไปกอดได้หนึ่งกับปื้มมาปื้มใจแล้วล่ะ
เลยบอกขอรับค่าแรงเลยบ่มื้อนี้
บอมือนี่บ้าหรอกมือ
ป้าดพี่น้องครับมึงเอาที่ละได้หอมแก้มผู้เบาหอมแก้มตำรวจเราบ่สนใจค่าแรงบ่เอาค่าแรงเลย
นี่ยกยอดเลย บอมือนี่ยกยอดเลยว่าเอามือนี่
บ่ยอมยอดบ่ประทับใจหลาย
ได้ประทับใจมือนี่
เพื่อนแล้ว
ก็คือว่าสิประทับใจไหมนั่งมันเศร้าออกมาเจ้าก็เห็นคนล่อหลาย
โอ
ข้าตะนอนมาขึ้นนี่
้ สมมติว่าเฮ็ดงานนี่
จ้า
10 มื้อก็สิได้ 5,000 แต่ว่าสิเฮ็ดงาน10
แม่น
มื้อพอผู้ว่าจังสิซุมื้อกับเอาค่าแรงเรียกเอาหยัง
กาเสียวยกทาได้ประมาณ9 มือ <laughs> เบามือหนึ่ง เพราะว่า
บ่สัตว์พ่อจังสิซุมื้อเนี่ยผู้ว่าตำรวจซุมื้อนี่กับบ่ได้ค่าแรงซุมื้อแต่ว่าพ่อผู้ว่าซุมื้อสิ5 มื้อ
เสียวค่าได้เครื่องหนึ่งหลักก็เอาเครื่องหนึ่ง เนี่ยเขาก็ต้องอยู่ได้อยู่ค่าแรกเนาะ
บ่เอาค่าแรงพอได้ไปทุ่มเขาบ่
บออันนี้บ้านห่วงแค่ว่าเพื่อนไหนกำลังใจมันเป็น FC แหม
อ๋อ
สมัยตั้งว่าเลยออกคลิปน่ะได้คุ้มอยู่
อื
ก็จะได้หอมกับเขากับแพทย์ในแพทย์ตัวแบบตอนออกคลิปหลายๆแต่คนรู้จักหลายๆเนี่ยแบบมันแบบเป็นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ
ม โอ้ ไม่ได้รับได้นอนมาของเพื่อนนี่
แต่นอนอยู่จ้าตื่นตี 5
อ๋อตื่นตี 5
จ้า
ได้นอนมาเลยเจ๊ก่อนมาเนี่ย
เออน้อยอยู่จ้า ตื่นตี 4 ครึ่ง
ตี 4 ครึ่ง
แม่
ตื่นใส่ล่าพอดี ก็ได้ออกมาเดินนาห้ามกับพ่อแฟนคลับหลาย
เพื่อนแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายอย่างกับแฟนคลับ
เพื่อนแล้ว ลงไปแพงเงินมีคนทักมาล่ะ
ไม่ได้ไปแม่เมื่อคืนแหม่
อ๋อเมื่อคืนเจ๊ก่อนเจ๊หุ้มไม่ได้ไปบ่
บอนอนหลับ
โอ
นอนหลับอยู่แล้ว
้
บอก่อนว่าหัวหน้าสิบ่แพ้
เออพ่อมาอยู่ก็บ่เห็น
คิดว่าหัวหน้าสิบ่แพ้เมื่อคืนก็เลยว่าเตรียมตัว ก็เลยนอน
พอดีเพิ่นเอาบาทมาช่วงดึกๆ
แม่น วันมันสิบ่แพ้ก็เลยนอนเลย แต่ออกมาเตยได้กับพ่อแฟนคลับหลายเปล่า
เพื่อนเลย
ก็ได้หอมแก้มได้กิ้งของแก้วอยู่
เพื่อนแล้ว
นี่แต่คนละล้อแหมมาทักแหม
อ่า
นี่ดิ แต่สังเกตบางคนมาตามเขาก็มีแต่คนละล้อ
หักเนาะ มื้อนี้แสดงอยู่เครือสาพัฒน์ มื้อนี้นัดผู้ว่าไว้ไป
แต่มือแรกแต่ผู้ใดจักเกี่ยวของเกี่ยวขอกับมาหาเนี่ยนะจ้ามาทักทายเกี่ยวขอเกี่ยวของกดีจ้าลาลา มาคนจัก พ่อกันนะจ้าเสื้อสาพัดมาแรง
บายบายส่งจูบเนี่ย
บ๊ายบาย
เพื่อนแล้ว
จะตื่นจ้า
เพื่อนแล้ว
จ้า
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ